สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นะครับวาไรตี้ที่จะส่งความสุขทุกรูปแบบให้คุณก่อนใครและนี่คือมาสเตอร์คีย์ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับ
แม่ถ้าพูดถึงละครดังกระแสแรงในดวงใจคุณนึกถึงละครอะไรบ้าง
สะใภ้เจ้าสัวช่องสาม
อือหือ
เรื่องนี้สิดังมากเลย
อะไร
กรงกรรม
แน่นอนพอพูดถึงเรื่องนี้ปั๊บจะนึกถึง ตัวละครตัวหนึ่ง
อะไรอ่ะ
อาสี่อาสี่ คนติดกันทั่วบ้านทั่วเมือง วันนี้มาสเตอร์คีย์เลยนำอาสี่มาในรายการของเรา
ฟื้นคืนชีพมาเหรอ
อ่า
โอ้ย
มาสเตอร์คีย์ยินดีต้อนรับน้องออกัสวัชิรวิทย์
เธอฉันนี่เป็นคนธรรมดาทั่วไปไม่ใช่ภาพสวยงามอย่างที่เธอวาดไว้ขอถามสักคำหนึ่งจะมีสิทธิ์ไหมจะบอกคำนี้ไป กับเธอ เพราะฉันไม่ใช่คนมีเวทมนต์วิเศษเนรมิตดวงดาวให้เธอก็คงไม่ไหวที่ฉันพอทำได้คือเอ่ยคำนี้ที่เก็บไว้ข้างใน นี่คือสัญญาที่มาจากหัวใจก็ไม่รู้จะเอ่ยคำไหนได้ดีกว่าสี่พยางค์ ที่ฉันจะขอพูดไป รักเธอคนเดียวแค่เท่านี้ที่ใจของฉันมีคือรักใจเธอทุกนาทีให้เธอช่วยรักเป็นไปได้ไหม รักเธอคนเดียวแม้จะดูเป็นคำสั้นๆคำหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ามันจะยาวนานแสนนานตราบที่มีลมหายใจ ขอให้เชื่อใจฉัน รักเธอคนเดียวแม้จะดูเป็นคำสั้นๆคำหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ามันจะยาวนานแสนนานตราบที่มีลมหายใจ ขอให้เชื่อใจ ฉัน
โอ้โห
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
เขาเรียกัว่าคนมันจะมาคนมันจะดังอะไรก็ห้ามไม่อยู่นะครับพลุแตกเลยจากบทอาสี่ทุกวันนี้ยังมีคนเรียกอาสี่อยู่ไหมครับ
บ
เอ่อก็มีครับก็มีก็จะเรียกแบบว่าเอ้ยอาสี่ใช่ไหมเนี่ยอะไรเงี้ยถ้าเป็นละครออกแรกๆก็จะเอ้ยอาสี่อาสี่
อือหือ
มีมีเดินมาอาซีถอดเสื้อหน่อยมีไหมถอดเสื้อถอดเสื้อมีไหม
อืม ก็มีเหมือนกันครับแบบว่าพอถอดเสื้อแล้วคนจะสนใจมากขึ้นอะไรเงี้ยแบบถอดเสื้อให้ดูหน่อยอะไรเงี้ย
นี่ไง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 ดูหุ่นเขาก่อนดูหุ่นเขา
ใช่
โว้
ก่อน นี่
โห
อาสี่อาสี่เป็นไงล่ะ
โอ้โห
อันนี้เพิ่งลงไปไม่นานนะ
บอดี้สวยมากอะ เหรออันนี้เพิ่งไม่นานเองเหรอ
อันนี้เพิ่งลงด้วย
ใช่ครับ
แสดงว่าหุ่นปัจจุบันคืออย่างนี้เลย
ประมาณนี้ประมาณนี้ใช่
อ๋อ
ขอเช็คความฟิต
จะแบบ
เอาสิวัดความแข็งแรง
คือ ไม่ถ้าความแข็งแรงนะลุงเนี่ยแข็งแรงกว่าอยู่แล้วเพราะว่าเออ
โอ้โหคุยอีก
เอานะ
คือด้วยกระดูกไง ได้กระดูกแต่ว่าอย่างอาซี
อ๋อ ได้ข่าวกระดูกพรุนแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ครับก็กินแคลเซียมอยู่ครับ
อ๋อครับผมโอเคครับ
คือเออเป็นคนกระดูกที่แบบแกร่งกว่าเพราะว่าอายุเยอะกว่าแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าท้องเนี่ยของลุงลงจะแข็งแกร่งแต่ว่าอาซีนะ เฮ้ยโอเคแข็งมากอะไรจับเลย นี่เนี่ยจับแบบมึงเป็นป้าเขาสิเขาก็จะไม่คิดอะไร
กรุณาจับท้องนะครับคุณตั๊กครับ
ฮะ
กรุณาจับท้องนะครับแล้วดูวันนี้แต่งตัวเป็นเด็กมากนะครับคุณตั๊กครับ
จับแบบ
ก็รู้ว่าออกัสมาไง
แหม เออ
เดี๋ยวกดนี้กดนี้อ่า
โอ้ยแข็งมากอ่ะขนาดซิกแพคยังแข็งขนาดนี้
แข็งมาก
เคยเป็นนักเทนนิส
ใช่ครับเป็นนักเทนนิสใช่
เคยคิดว่าจะเอาดีทางเทนนิสเลยด้วยซ้ำไป
ใช่ครับเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ไม่ได้เป็นคนเรียนเก่งแต่ว่าเล่นกีฬาเก่งแล้วก็เลือกกีฬาคือเทนนิส ใช่แล้วก็รักมันมาก
แล้วเห็นบอกมีอะไรที่ทำให้เกิดการขยาดเทนนิสไปพักใหญ่เลย
เพราะว่าคือเราตั้งเป้าหมายไว้สูงมากว่าจะเป็นคืออยากเป็นระดับโลกให้ได้อะไรเงี้ยเราก็พยายามอยู่ ห้าหก ปี ซ้อมทุกวันอะไรเงี้ยครับจนสุดท้ายแล้วมันเริ่มกลับมาดูตัวเองแล้วว่า เราไปไม่ถึงอะเรื่องสรีระด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราเริ่มช้ากันเริ่มตอน สิบสอง ซึ่งระดับโลกเนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่สี่ขวบอะไรเงี้ย
อุ้ย
ซึ่งมันสายไปแล้วตอนแรกก็คิดว่าถ้าพยายามมากจะไปถึงได้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วมันพอไปถึงอายุ
ใช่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  เออ
สิบแปด แล้วมันมันเป็นทางตันแล้วครับต้องยอมรับกับตัวเองให้ได้แล้วเลยซึ่งก็เป็นการอกหักครั้งแรกเลย ได้
อืม
อกหักครั้งแรกไม่ได้เกี่ยวกับผู้หญิงเกี่ยว
<laughs> ไม่เกี่ยวกับกีฬาครับ
แม้เขาเขาทุ่มเทเยอะไงแล้วในสุดเขาไปไม่ถึงไง
ใช่
และไอ้ hurt นี่แหละทำให้เป็นตัวชักนำเข้าสู่วงการ
คุณแม่ก็แบบว่าเอ้ยมันมีเปิด cast นะพอดีว่าที่บ้านรู้จักกับพี่ต้นโกแก่ครับก็เลยคุณแม่ก็เลยรู้ว่ามี cast Love Sick The Series แล้วกัสก็แบบแบบช่วงอ่อนแอครับก็เลยแบบว่าโอเคไปกับคุณแม่ด้วย
เล่าเรื่องย้อนกลับไปเห็นเขาอยู่แบบนี้นะครับออกัสเนี่ยเกือบจะไม่ได้เข้าวงการ
ครับ
ทำไม
เพราะบอกว่าตัวเองอ่ะไม่เคยคิดอยากจะเข้าวงการเลย
อ๋อเหรอ
ครับ
ทำไมอ่ะ
คือตอนเด็กๆขี้อายมากครับแต่ว่าคุณแม่ชอบวงการคุณแม่ก็เคยชี้ให้ดูโฆษณาว่าแบบว่า เออแบบเนี้ยกล้าทำไหมแกก็จะบอกว่าโอ้ไม่กล้าแน่นอนไม่กล้าใช่เพราะสิ่งที่แกเก่งอย่างเดียวคือกีฬาที่ทำที่ทำได้อะไรเงี้ย
ไม่เอา ที่ชอบคือกีฬา
แป๊บนึงนะคะลูกแป๊บเดี๋ยว
โอ้ขอบคุณครับ
ลุงโน่งในฐานะที่เป็นนักแสดงรุ่นพี่ลุงโน่งมีวิธีปลดปล่อยอะไรเวลาเราอายแบบว่าไม่กล้าเล่น
มันต้องละลายพฤติกรรมก่อนลูกต้องละลายพฤติกรรมนี่เดี๋ยวนักละลายพฤติกรรมคนนี้มาแล้วปกติชอบเต้นรำไหม
ไม่ถนัดเต้นเลยครับ
โอ้โหคนนี้เรื่องเต้นรำนี่นะที่สุด
เหรอ
ใช้การเต้นรำนี่ปลดล็อกความขี้อายก็ได้อ่ะ
เออ
วันนี้มาสเตอร์คีย์ยินดีต้อนรับเสียเส้นครับผม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูขาลูก
มาเลยเคยรู้จักไหมเคยเห็นไหมพี่เสียเส้น
เอ่อมีพี่เขาเปิดคลิปให้ดูเหมือนกันครับ
เออเขาดังมากดังจนตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะต้องไปอยู่ในคณะแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ในค่ายอยู่ในค่ายแล้ว
อยู่ในค่ายเพลงแล้ว
อ่า
อ๋อเหรอเหรอลูกอยู่ค่ายเพลงอะไร
ไหทองคำค่ะ
อ๋อค่ายเดียวกับของลำไยเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่คุณพี่ที่เป็นแฟนรายการจะงงว่าคนนี้มาได้ยังไงลองไปเปิดนะครับเสียเส้น เวลาเขาไปเต้นที่ไหนเนี่ยเขาดังมากคนจะกระจายหลบเขาหมดเลย วันนี้ถ้าจะสอนปลดล็อกน้องกัสเสียเส้นสอนได้ไหม
สอนได้ค่ะ
เอา basic basic ก่อน
อ๋อเอาท่าที่มันเหมาะกับน้องเขานะลูกนะไอ้ท่าเมื่อกี้
เอาอย่ายากมากนะอย่างเมื่อกี้ไม่เอานะมันยากไป
อ่าเอาง่ายๆอ่ะแล้วก็เรื่องเรื่องเต้นเนี่ยนะเรามีแดนเซอร์เก่า
ไม่ยากไม่ยากค่ะ
พี่ลงด้วยเลยเอาครับผม
อย่าใช้คำว่าแดนเซอร์อันนี้หางเครื่อง
ท่าอะไรท่าอะไร
เอาดนตรีมา เดี๋ยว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  มึงหันมาสอนบ้าง สนใจแต่ออกัสอย่างเดียวเลยอะ